ภรรยาดูแล ยี่สิบ ปี พบสามีมีคนอื่น เลือกเริ่มใหม่ที่อายุ สี่สิบสอง หญิงวัย สี่สิบสอง ปี นั่งมองกล่องข้าวของในบ้านหลังใหม่ของเธอ บ้านเล็กๆ ที่เธอซื้อด้วยเงินออมของตัวเอง หลังจากตัดสินใจแยกทางกับสามีที่อยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ ปี เมื่อ หก เดือนก่อน เธอบังเอิญเห็น screenshot แชทจากโทรศัพท์ของสามี ข้อความหวานๆกับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าเธอ สิบห้า ปี ภาพถ่ายในร้านอาหารหรูที่สามีบอกว่าไปประชุม แต่กลับเช็คอินกับอีกคน แต่สิ่งที่เจ็บที่สุดไม่ใช่การมีคนอื่น แต่เป็นคำพูดของสามีที่บอกกับคนรอบข้างว่า เมียผมน่ะอายุ สี่สิบ กว่าแล้ว จะไปไหนได้ต้องทนอยู่แน่ๆ ผู้หญิงวัยนี้ใครจะเอา ตลอด ยี่สิบ ปีที่เธอดูแลสามี ตื่นตีห้าทำกับข้าว ซักผ้า รีดผ้า ดูแลบ้าน ขณะที่ยังทำงานหาเงินเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท ส่งให้สามีเรียนปริญญาโท จนเขาได้เป็นผู้จัดการเงินเดือน แปดหมื่น บาท จนกระทั่งวันที่เธอตัดสินใจ เดินออกจากบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ด้วยกัน สิบห้า ปี พร้อมกระเป๋าใบเดียว สามีหัวเราะ จะไปอยู่ไหน อายุ สี่สิบสอง แล้ว ไม่มีใครต้องการหรอก สามวันก็กลับมาขอกลับแน่ แต่เธอไม่พูดอะไร แค่ส่ง screenshot แชทที่เก็บไว้ ห้าสิบ รูป หลักฐานการไม่ซื่อสัตย์ย้อนหลัง สาม ปี พร้อมใบฟ้องหย่า แล้วความจริงก็เปิดเผย สามีมีหนี้ส่วนตัว สอง ล้านบาทจากการ เงินที่ให้คนอื่นก็มาจากการกู้นอกระบบดอกเบี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน บ้านที่อยู่ด้วยกันก็กำลังจะโดนยึดเพราะผิดนัดชำระ หก เดือน เธอโพสต์เรื่องราวในกลุ่มผู้หญิงเข้มแข็ง พร้อมข้อความว่า อายุ สี่สิบสอง ไม่ได้แปลว่าไม่มีค่า ฉันเลือกที่จะรักตัวเอง ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โพสต์ถูกแชร์ สามแสน ครั้ง คนอื่นที่สามีคิดว่าจะดูแล เมื่อรู้ว่าเขามีหนี้ สอง ล้านบาท ทิ้งเขาทันที พร้อมข้อความว่า ฉันยังเด็กไม่อยากแบกภาระ บริษัทเห็นข่าว ตรวจสอบพบว่าเขาใช้เงินบริษัทส่วนตัว ห้าแสน บาท ถูกไล่ออกทันที ตำแหน่งผู้จัดการที่ภูมิใจหายไปในพริบตา พ่อแม่ของเขาที่เคยบอกว่าลูกชายเก่งกว่าลูกสะใภ้พอรู้เรื่องก็ผิดหวัง ไม่ยอมช่วยเรื่องหนี้ บอกว่าตัวใครตัวมันเราแก่แล้ว จากบ้านหลังใหญ่เขาต้องย้ายไปอยู่ห้องเช่า สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน จากเงินเดือน แปดหมื่น เหลือศูนย์เพราะไม่มีที่ทำงาน ส่วนเธอหลัง หก เดือน เธอเปิดร้านขนมไทยออนไลน์ ด้วยสูตรที่ทำให้สามีกินมา ยี่สิบ ปี รายได้เดือนแรก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เดือนที่ สาม ขึ้นไป สี่หมื่นห้าพัน บาท วันนี้มีพนักงาน สาม คน กลุ่มผู้หญิงเข้มแข็ง แปดหมื่น คน ต่างมาสนับสนุน ซื้อขนมแชร์ต่อ จนร้านเธอมีออเดอร์ล้นทุกวัน วันหนึ่ง สามีเก่ามาหาที่ร้าน ผอมซูบหน้าตาอิดโรย ขอโอกาสกลับไปเริ่มใหม่ บอกว่าเขาผิดแล้ว คิดถึงข้าวที่เธอทำ คิดถึงการดูแลของเธอ เธอยิ้ม ยื่นกล่องขนมให้ ฉันให้อภัยคุณแล้ว แต่ฉันเลือกที่จะรักตัวเอง คุณต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน แล้วค่อยไปรักคนอื่น บางครั้งการจากไปไม่ใช่การแพ้ แต่เป็นการเลือกที่จะชนะในชีวิตของตัวเอง อายุ สี่สิบสอง ไม่ใช่ตัวเลขที่น่ากลัว แต่เป็นตัวเลขแห่งประสบการณ์ ความเข้มแข็งและโอกาสใหม่ ถ้าคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือก จำไว้ว่าการอยู่คนเดียวแต่มีคุณค่า ดีกว่าการอยู่กับใครแต่ไร้ค่า